เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุม ชี้แจงหลักเกณฑ์และแนวทาง การจัดทำข้อเสนอแผนงาน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วง ปี 2565 ด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะ
ณ ห้องประชุมมูลนิธิเจ้าพ่อพะวอห้องปกครองชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้ นายศักดาคงพิริยะไมตรีและนายสกลปันปิง เจ้าพนักงานดับเพลิงเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ และแนวทางจัดทำข้อเสนอแผนงาน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้ง และฝนทิ้งช่วงปี 2565 ด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ด้วยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้จัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น โดยมีนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลในอำเภอแม่สอดนำคณะเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการ แผนงานโครงการเร่งด่วนสำหรับการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อให้สามารถรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทันต่อสถานการณ์ ตามมาตรการรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำฤดูแล้งปี 2564 ถึง 2565 โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องเพื่อทราบ ถึงการสรุปผลการประชุม คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา เรื่องเพื่อพิจารณา ถึงหลักเกณฑ์และแนวทางการจัดทำข้อเสนอแผนงานโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการน้ำ เพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้ง และฝนทิ้งช่วงปี 2565 และเรื่องอื่นๆ